พูดถึงเข้าพรรษานะครับอาจารย์ชายไทยก็เป็นประเพณีมาตั้งแต่นานแล้วนะฮะว่าจะบวชจะเรียนก็ช่วงเข้าพรรษานี่แหละเอาสักพรรษาหนึ่ง3 เดือนนะครับวันนี้ธรรมะในช่วงเล่าธรรมนะครับมีธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลเข้าพรรษาครับ
พูดถึงเรื่องการบวชในพระพุทธศาสนาเนี่ย แต่โบราณสมัยพระพุทธเจ้า เป็นการนำตัวออกจากฆราวาส มาเป็นบรรพชิตมาเป็นนักบวช เพื่อที่จะได้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม นำตนเองให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ ให้สำเร็จมรรคผลนิพพานนี่คือเป้าหมายของการบวช ในสมัยพระพุทธเจ้า เลย เพราะนั้นการบวชในพระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ ก็มุ่งเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่ง ก็บวชมาเพื่อแสวงหาคุณงามความดีในพระศาสนา ได้ศึกษาได้เล่าเรียน ได้นำเอาคุณธรรมต่างๆที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนานั้น ไปประพฤติปฏิบัติเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็เป็นเป้าหมายวัตถุประสงค์การบวชในสมัยปัจจุบันซึ่งก็เป็นการดี เพราะว่าทำให้มีผู้บวชมากขึ้น ทำให้ผู้ที่ มีความสนใจได้รับ สิ่งที่ดีที่งามตามที่ตัวเองสนใจพอสมควร ดีกว่าไม่มีศาสนาดีกว่าไม่ได้บวชดีกว่าไม่ได้สนใจอะไรเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีก็ขอให้ได้บวชกันทุกๆคนก็แล้วกันเป็นเรื่องดีทั้งนั้นเจริญพร
วันนี้ก็อิ่มกันหลายเรื่องเลยนะฮะที่ได้พูดคุยกันอิ่มธรรมกันด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์หน้าบอกข่าวเล่าเรื่องกลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้อาจารย์วีรพัฒน์และผมภาคภูมิลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ